ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทาง JP Car รถบ้านก็จะได้มานำเสนอรถดีๆอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น BMW 318i นะครับ ชื่อโค้ดรุ่นก็คือ E36 นะครับผม เครื่อง M43 ปี 93 นะครับ คันนี้ที่ได้มาก็คือรถมือเดียวครับ ออกห้างนะครับ ศูนย์ Yontrakit นะครับผม รถคันนี้ เจ้าของเก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับ เนื่องจากว่าก็เป็นรถคันแรกเหมือนรถคันแรกของเจ้าของเขานะครับ ที่ซื้อออกห้างป้ายแดงครับผม วิ่งมาเพียงแค่ 140,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับผม ฮะเพราะนั้นเราจะได้สภาพรถที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ เราจะเห็นตามรูปเลยนะครับผม คันนี้ที่เราได้มานะครับ อันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กแท้ของ BMW เขานะครับ บวกกับยางนะครับโยโกฮาม่านะครับ Blue Earth ES32 นะครับ ปี 2018 นะครับ ถึงจะปีเก่าหน่อยแต่ก็ไว้ใจได้สำหรับโยโกฮาม่านะครับ ไม่มีแตกลายงานนะครับ ยางยังนิ่มดอกเต็มใช้ได้อีกนานครับ เนื่องจากเจ้าของใส่แล้วก็จอดไว้เฉยๆนะครับผม เจ้าของมีรถหลายคันครับ คันนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม ส่วนของสภาพสีนะครับ ตามรูปเลยครับ 90% ขึ้นไปนะครับ สีสันสวยงามมากเลยครับผม เขาเรียกว่าเป็นสีเทาแลมโบที่มาก่อนการนะครับผม มาตั้งแต่ BM ยุคแรกๆนะครับผม อันนี้ก็คือ เราจะเห็นตามรูปเลยนะครับ คิ้วเคิ้วอะไรทุกอย่างอยู่ครบ อยู่ดีนะครับผม ยางเยิงทุกอย่างอยู่ดีครับผม นะฮะ ค่อนข้างสวยมากครับ คันนี้บางๆ เดิมๆ บางๆทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีพลิกคว่ำมานะครับผม ฮะ สำหรับรถคันนี้ที่ได้มานะครับ ในส่วนของเครื่องก็จะแห้งเดิมสนิทเลยนะครับผม เกียร์เจ้าของได้แจ้งว่า เพิ่งไปเปลี่ยนซีลเกียร์นะครับ ตามอายุรถนะครับผมมา เพราะนั้นท่านที่เอาไปใช้ก็จะมั่นใจได้เลยนะครับผม รถคันนี้เจ้าของ service ศูนย์ตลอดนะครับผม มี book service นะครับ มี เรียกว่าเช็คระยะ ครบนะครับผม มีบิลทุกใบนะครับ มีเจ้าของมีมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ก็จะได้มาในส่วนของหนังแท้ของเดิมของห้างเลยนะครับเนี่ยเป็นหนังเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีแตกลายงานะครับเพราะรถไม่ได้จอดตากแดดนะครับผมภายในไม่กรอบไม่แตกไม่หักนะครับ อุปกรณ์ใช้ได้ครบวิทยุช่องทงช่องเทปในกงนาฬิกาเดินหมดครับ ครบหมดนะครับ งั้นเราจะเห็นได้ถึงความสวยงามของตัวอุปกรณ์ภายในรถเลยนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับ ช่องใส่เทปยังใช้งานกดเด้งปกตินะครับผมในส่วนของด้านหลังก็ไม่ค่อยจะมีคนนั่งครับผม เจ้าของนะครับไม่ได้มีคนนั่งเลย ฮะรถคันนี้แกจอดเก็บไว้แล้วก็สตาร์ทวิ่งในหมู่บ้านอย่างเดียวนะครับ เนื่องจากแกมีรถหลายคันและแกก็ไม่ได้ใช้คันนี้เลย แต่แกก็ค่อนข้างห่วงนะครับก็คือแกไม่ได้อยากจะขายหรอกครับ จนสุดท้ายแล้วก็คงทนกับแม่บ้านไม่ไหวก็เลยขายออกมาครับผมก็ รับไว้ นะครับ ในส่วนของนี้ก็หาผู้ที่ชอบจริงๆนะครับ มาดูแลต่อสำหรับคันนี้นะครับผม นะด้านหลังเราก็จะเห็นเลยค่อนข้างสะอาดซอกเซิร์กเดิมนะครับ กล่องยา ขาตั้งไฟฉุกเฉินอยู่ครบยางลงยางอะไหล่แม่ลงแม่แรงครบหมดนะครับผม ครับ ก็ยังอยู่ในช่องเก็บตามเดิมนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือแผงเครื่องมืออยู่ครบนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจรถคันนี้นะครับ ก็รบกวนโทรตามนี้เลยครับ ผมได้ตลอดเวลาครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม